สวัสดีครับ สวัสดีอีกครั้งครับเพื่อนๆ วันนี้นะครับ ผมพา แก๊งรวมมิตร มาพิชิตถนนลอยฟ้าจังหวัดเลยครับ กับคันแรกของเรานะครับ พี่ใหญ่สุดกับ GL 1800เจ้าของรถชื่อพี่ต้นนะครับ พี่ต้นแนะนำตัวเลยครับ
สวัสดีครับ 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 วันนี้ได้รับไกด์พิเศษนะครับ พี่โด่งพาเรามาเที่ยวผมก็มาครั้งแรกนะครับ รู้สึกว่าจะตื่นเต้นนะครับ ขอบคุณมากที่พี่โด่งพามา
แล้วก็มาตามด้วยคันนี้นะครับ CBR 500R สายสปอร์ตก็มานะครับ นี่เหมือนคุณลุงกับ หนุ่มเด็กวัยรุ่นนะครับ
โชว์เจ้าของหน่อย
แล้วก็นี่ครับพี่ใหญ่ครับ มาติสตรา อารมณ์ของรถเขาเรียกว่านะ Super Adventure รุ่นใหญ่สุดแล้วนะครับ แล้วก็ใช่แล้วก็
Enduro
ต่อมาคันนี้เลยแปลกสุด น้องเล็กน้องเล็กน้องเล็ก Forza 300
350พี่โด่ง
ใช่ไหมเฮ้ยตัวใหม่ตัวใหม่ตัวนี้ 350 เลยตัวนี้350นะครับนี่
350 ตัวใหม่ตัวใหม่ตัวใหม่
Forza ตัวใหม่แล้วก็เหมือนเดิมครับ ไอ้เจ้าตัวเล็กของผมก็คือ CB 500X นะครับ ต้องบอกว่าทริปนี้ มีความพิเศษตรงที่ว่าเราไม่ได้ตั้งใจว่าเฮ้ยเราจะรวมมิตรกันขนาดนี้แต่ว่า ผมมีความตั้งใจนะครับทริปนี้ผมอยากสื่อสารกับเพื่อนๆออกไปว่าจริงๆการเที่ยวด้วยมอเตอร์ไซค์นะครับพี่ต้นมันไม่จำเป็นต้องว่าคุณขับรถรุ่นอะไร
ต้อง
เพียงแต่ว่าคุณมีใจที่คุณ อยากจะขับมันแล้วอยากออกมาดูว่าแบบ ในเส้นทางในระหว่างทางมันคืออะไรทุกอย่างคือประสบการณ์ผมว่า
ขับรถท่องเที่ยวก็ทุกซีซีก็ได้เนอะพี่โด่ง
ถ้า ใช่ใช่ครับผมว่าทุกๆไซส์ทุกขนาดเราไปด้วยกันได้แล้วก็ไม่จำเป็นว่าเฮ้ยเรารถเล็กเราจะไปทันรถใหญ่ไหมอะไรเงี้ยผมว่าไม่มีความจำเป็นเลย
ทุกไซส์ทุกขนาดได้ ใช่แต่สุดท้ายแล้ว มาด้วยกันหมด
ใช่ใช่ครับเนี่ยครับเพื่อนๆคือสุดท้ายนี่คืออันนี้คือทริปรวมมิตรจริงๆตั้งแต่นู้นครับเจ้าของตัวแรงครับ
ไปด้วยกันหมด เหนื่อย ตัวแรงตัวแรงตัวแรง
สวัสดีครับ
จะบอกว่าขับเครื่อง1,200ก็งั้นๆนะครับเพราะว่ายังไงก็ต้องรอกันอยู่ดี
ใช่ครับใช่ถูกต้องครับ
<laughs> ไม่ได้ไปไหนอยู่ดีนี่คือมารยาทที่ผมอยากให้เพื่อนๆทุกคนเข้าใจว่า บางทีการท่องเที่ยวเนาะมันไม่ได้แปลว่าความเร็วเสมอไปอะไรเงี้ยครับการท่องเที่ยวมันคือ
300ก็มาด้วยกันได้ครับ
ใช่ใช่ ผมว่าเนี่ยครับ
350
เสน่ห์ของการขับรถด้วยมอเตอร์ไซค์เดี๋ยว
ด้วยได้อยู่แต่โดนมันตีทิ้ง
เสร็จจากจุดนี้เราจะขึ้นไปจุด อีกจุดหนึ่งแล้วก็ไปที่จุดไฮไลท์สูงที่สุดของถนนลอยฟ้า
ครับ
ไปถ้างั้นเดี๋ยว เราเดินทางต่อนะครับ
บ๊ายบาย แต่อยู่นี่ก็ดูสะดวกดีนะ
ถ้าตรงนี้ก็จะง่ายสะดวกดีมันไปทางนี้ได้ ตรงนู้นก็ได้
เราจะกินนี่ได้กินนู่นคนเยอะไหมพี่
แล้วแต่วันไม่รู้เหมือนกันว่าเยอะหรือเปล่า
มันมีร้านอาหารมีอะไรเหรอ
ไม่มีเป็นจุดถ่ายรูป จุด checkpoint สูงสุด
เราอยู่นี่ไหมล่ะ
แต่กินนี่ก่อนก็ได้ครับ ตอนนี้นะครับทีมงานกำลังแข่งกับสายฝนครับ สายฝนมาแล้ว <laughs> นี่ครับโอ้โหฝนลงแล้วครับเพื่อน <laughs> มาดูกันว่า ฝนลงขนาดนี้ <laughs> ฝนมาแล้วครับฝนมาแล้ว เดี๋ยวเราไปดูนะครับนี้ฝนตกลงมาอย่างหนักเลยครับเพื่อนๆนี่ครับ
ตกหนักแล้วครับตอนนี้
อันนี้เมนู หมูสามชั้น
ครับสามชั้นทอดน้ำปลาครับวันนี้
ทอดน้ำปลา <laughs> โอ้โหฝนตกหนักมาก
เราได้มาจาก CP นะครับ CP น่าจะเข้าสปอนเซอร์ได้แล้วนะครับ
<laughs>
อันนี้จะลวกใช่ไหม เทลงเลยพี่
ผู้ช่วยครับผู้ช่วยพ่อครัว โอ้ฝนตกหนักมาก
ครับเราอยู่แน่นอนครับขออย่ามีลม
<laughs>
เฮ้ย ใครเปิด
ไม่รู้ว่างานนี้จะพิชิตถนนลอยฟ้าหรือถนนลอยฟ้าพิชิตเรานะครับเพื่อนสภาพเสื้อและหมวกเปียกหมดแล้วครับ
กระเป๋าแล้วไม่ยอม แจ๊คพี่โปโปนะยุ่งพิษตัวละ หยุดแล้ว
เป็นไงครับพี่ต้นอยู่บ้านดีไม่ชอบ
เห็นไหมหนูไม่มาเจอพี่อ่ะ
มี เขาบอกว่ามีตังค์ให้ซื้อรถยนต์ขับก็ไม่ซื้อ เอาเงินเป็นล้านมาซื้อมอเตอร์ไซค์
ตอนนี้โกวิงเนี่ยต้องหาอะไร เขาเรียกว่าอะไรลองที่ขาตั้งไว้ไม่งั้นมันจะยุบแล้วเนี่ยมันเอ็นแล้ว
<laughs> เดี๋ยวมันพับ
เมื่อกี้เอ็นแล้วเหรอ
มันเหมือนจะง่วงนอนแล้ว
แล้วมันจะกินยังไงวะเนี่ย
ปัญหาของทริปนี้ครับงานเข้าแล้วครับ <laughs> เจ้ายักษ์น้ำหนักกว่าครึ่งตันนะครับ
ได้ยังไม่ฟรี
พี่ต้นเปิด traction ประคองซ้ายขวาไว้ประคองซ้ายขวาไว้
ปัดท้ายปัดท้าย
เข็น เข็นดีกว่าพี่เข็นดีกว่าเข็นดีกว่าดับเครื่องเข็นดีกว่า เพราะว่าถ้าใช้ล้อหลังดันแล้วล้อหลังปัดแน่
มันตะกุยไง
ใช่เข็นเอาครับเข็น 3-4 คนเอา
มา 1 2
ออกแล้วนะครับ
เดี๋ยวจะไปทางนี้ก่อนนะ
เนี่ยครับ
1 2
มีคนสอนไว้ว่ามีเงินล้านนะครับให้ไปซื้อรถยนต์ขับ
หนังหมู
ถอยหลังถอยหลังถอยหลัง
ครึ่งตันครับนี่
เอาเดินหน้า
นี้น้ำหนักรวมๆครึ่งตันฮะ ต้นระวังเท้าพี่ลื่นนะรองเท้าอ่ะ
ใช่
อะไรนั่น
โมว่าฝนมันหยุดแห้งก่อนก็ได้
พี่ต้นลงก่อนก็ได้ลงก่อนแล้วเข็นสี่มุมครับเข็นสี่มุมมันจะไปง่ายกว่า
เดี๋ยวตรงนี้มันจะยุบแล้วนี่
เดี๋ยวผมดันไว้อยู่ฝั่งนี้
แจ็คมันดันไว้อยู่
พี่ต้นลงฝั่งนู้นนะครับพี่ต้นลงฝั่งน้องฝั่งนู้นแล้วเดี๋ยวน้องเขาประคองอีกฝั่งหนึ่งแล้วก็ดันแล้วดันสี่คนครับดันสี่คนแทนพี่ต้นลงจากรถก่อนเลยมันจะช่วยให้ง่ายขึ้น
มันหนักพี่ต้นก็
ใช่ จะไว้โอเคพี่ต้นลงก่อนแล้วแฮนด์จับคนสองคนครับนั่นแหละแล้วก็ข้างหลังสองคนนั่นแหละครับดันเลย ไปได้แน่นอนครับเนี่ย เดี๋ยวนะครับ อ้าวหนึ่งสองอึ๊บ โอเค
เดี๋ยวพี่มาเอาขาตั้งออก
แล้วก็หันหน้าไปครับวันนี้โอเคนั่นแหละครับ
ดูครับ
โอเค
<laughs> เนี่ยครับ <laughs> วิธีเอาตัวรอดจากดินนะครับ
ยักมาแล้ว
<laughs> นี่ครับวิธีการเอาตัวรอดนะครับ
ก็เป็นคนเบรกนะ
อย่าหาทำนะครับ ใครที่ชมคลิปอยู่อย่าหาทำนะ
ไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆไม่เป็นไรไปเรื่อยๆไม่เป็นไร <laughs> ติดขาตั้ง
จะล้มไปฝั่งที่
นี่นะครับดูเท้านะครับแต่ละคน <laughs> เละเทะนะครับ เอาละครับโอ้โหไฮไลท์อยู่ตรงนี้ครับไฮไลท์อยู่ตรงนี้ <laughs> ได้ไหม โอเค มาเรื่อยๆมาเรื่อยๆโอเคโอเคนั่นแหละครับวิธีการที่ถูกต้อง <laughs> โอเคโอเค
ทุกคน
<laughs>
ตั้งก่อน
เจ้ายักษ์เจ้ายักษ์เจ้ายักษ์เอ้ยรอดแล้ว นี่คือ CBR 500R สาย Enduro นะครับ ตอนแรกบอกว่าจะบิดออกโชว์นะครับแต่ดูจากสภาพยางแล้ว เข็นไม่รอดครับ สภาพความเละเทะนะครับเพื่อนๆดูไว้นะครับ นี่ครับชีวิตรสชาติของนักเดินทาง <laughs> คำกว่านี้ไม่มีแล้วครับ <laughs> พี่ต้นที่ล้างยางแล้ว เนี่ยครับทริปนี้เป็นทริปที่เราพิสูจน์แล้วใช่ไหมครับพี่ต้นว่ารถทุกชนิดไปด้วยกันได้นะครับ
ใช่ครับ
แล้วก็รถทุกชนิดไปได้ทุกทางนะครับ
ใช่ Goldwing Adventure เราก็ไปมาแล้ว ทริปนี้ก็จะเป็นทั้ง Basic Course Advanced แล้วก็หลักสูตรอะไรนะครับ Adventure
เอเวนเจอร์
ครับที่ Africa Twin จะไปแต่ 500R เราก็ไปนะครับ Forza 350 เราก็ไปนะครับ และที่สำคัญคือเจ้านกยักษ์ครับ Goldwing 1800 ก็ไป
เราก็ไป <laughs> นี่เปิดศักราชการขับมอเตอร์ไซค์เที่ยวใช่ไหม ปลายฝนต้นหนาวครับใครบอกว่ามอเตอร์ไซค์ไปไม่ได้ทุกที่ไปได้ทุกที่ครับ
ครับ 500X นี่สบายอยู่แล้วนะครับสำหรับเดินทางนะครับ
ใช่ใช่ครับ
ไอตัวฟ้า Multistrada Enduro นะไม่ต้องพูดถึงเขาเกิดมาเพื่อสิ่งนี้ นะครับ
เป็นชีวิตของเขา
นะครับทริปนี้คือ 500X พามาเชือดนะครับ กับ Multistrada นะครับพามาเชือดนะครับ เรียบร้อยเลยนะครับเราครับ
สภาพครับดูสภาพโมครับ
เละครับเละเลย
เละ อันนี้ปกติเขาจะเละความเคยชินนะครับแต่ว่าวันพอดีว่าวันนี้ไม่ได้เตรียมตัวมาเละนะครับ
ยับเลยครับวันนี้ยับเลย เจอพี่โด่งพามาเชือดครับวันนี้
มาที่เดี๋ยวมาเชือด แต่ว่าตลอดการเดินทางเราก็โอเคนะครับ
เจ้าถิ่นเจ้าถิ่น
นะโมนะโมนะโม
ฝากเพื่อนๆกับฤดูการท่องเที่ยวของปีนี้นะครับปลายฝนต้นหนาวแล้ว
ก็ช่วงนี้มันกำลังสวยนะครับ ผมว่าถ้าจะหนาวเลยก็จะไม่มีหมอก ช่วงนี้กำลังน่าเที่ยวนะครับ เส้นเมืองเลยนี่ก็เป็นเส้นอีกเส้นหนึ่งที่แนะนำนะครับ โอเคมากครับ
ใช่
มีจุดจอดจุดชมวิวจุดพักเยอะครับ
วันนี้ก็ถือว่าโชคดีนะครับมีทั้งพี่โด่งนะครับแล้วก็นโมแล้วก็สมาชิกนะครับ ส่วนหนึ่งที่มาก็อย่างที่บอก อะไรนะครับพี่โด่งนานา หลากหลายประเภทใช่ไหม
หลากหลายประเภทหลากหลายประเภท
หลากหลายประเภทนะครับ
รวมมิตร
รวมมิตรตะลุยเมืองเลยวันนี้นะครับ ก็สนุกมากแล้วก็ในความตื่นเต้นที่สุดคือการเอารถโกวิงออกมาจาก ที่ที่มันไม่ควรจะอยู่ตรงนั้น
<laughs>
นะครับ ก็ขอบคุณพี่โด่งนะครับ ที่วันนี้พาพวกเรามาเปิดประสบการณ์นะครับ
ได้เลยครับ อยากให้พี่ต้นฝากกับเพื่อนๆที่ไม่ได้ดิต้องบอกว่าฝากกับทุกคนที่ชอบเที่ยวในเมืองไทยที่ชอบเที่ยวเมืองไทยพี่ต้นคิดว่าที่ต่างๆในเมืองไทยเป็นยังไงบ้าง
ครับหลังจากที่เคยท่องเที่ยวมายกเว้นภาคใต้นะครับ ที่ยังไม่เคยไปเหนือ กลางนะครับ อีสานเราก็มีที่เที่ยวเยอะนะครับและที่สำคัญคือการขับขี่ท่องเที่ยวไม่จำเป็นจะต้องอาศัยความเร็ว นะครับ ทุกซีซีวันนี้ตั้งแต่350จนถึง 1,800 นะครับ เรามาเที่ยวด้วยกันได้
ใช่ไปด้วยกันได้นะครับความเร็วไม่ใช่ประเด็น
นะครับ มาถึง ใช่ครับแล้วมันก็ถึงที่ด้วยกันทั้งหมดเลย
ครับ
นะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็คือขับขี่อย่างปลอดภัยนะครับ เตรียมตัวร่างกายจิตใจนะครับ เราก็มาถ้าร่างกายเราพร้อม เครื่องแต่งกายเราพร้อมรถเราพร้อม เราก็อยากท่องเที่ยวอย่างมีความสุขนะครับอันนี้ก็
ได้เลย
มี
ทีมงานทุกคน
สมาชิกเยอะๆเลยนะครับที่มากันนะครับ
อยากให้โมฝากถึงเรื่อง ชุดขับขี่หน่อยในเมื่อวันนี้มาเต็มสุดละมาเต็มสุดละเกี่ยวกับการขับมอเตอร์ไซค์ชุดขี่โม อยากจะฝากอะไรกับเพื่อนๆ
ชุดขับขี่ก็เป็นสิ่งสำคัญนะครับที่จำเป็นในการเดินทางนะครับ เพราะว่าเราไม่รู้ว่าข้างหน้ามันจะอุปสรรคเป็นยังไงนะครับ ผมว่าเราใส่ safety ไว้ก็ดีกว่า รองเท้าช่วยล็อกข้อเสื้อกาดพวกนี้ผมว่ามันจำเป็นนะครับ ถุงมือเสื้อกันฝนวันนี้รู้สึกจำเป็นมากนะครับ
ใช่
เสื้อฝนจำเป็นมากนะครับวันนี้ ครับยังไงก็ safety ไว้ก่อนครับ ปลอดภัยไว้ก่อน
ครับขับขี่ปลอดภัยทุกคนโอัเคขอบคุณครับ
คร บ ขอบคุณครับ